บอกเราตำถ้าไม่อร่อยบอกไอ้แดง้ตำ
โอ
เช้ามานะคะแม่ครัวคนสวยของเราเพื่อนๆเราทำกับข้าวกัน
จ้า ฮัลโหล
อายกครกให้ดูหน่อยจ้ะครกสวยไหม
จ้าส้มตำนะจ้า
ทำหน้าเลย
ส้มตำนะคะเสร็จแล้ว
แล้วกระเทียมเจียวเอาไว้ใส่ทำอะไร
กระเทียมเจียวไอ้แดงจะทอดข้าวต้มไง
แล้วนี่ทำอะไรเอ่ยคนสวยไข่เจียวเหรอ
ข้าวต้มใช่ไหมโอเคโอเค
ตัวเองอ่ะต้มข้าวต้มให้หนุ่มทอดไข่
ไข่เจียว อันนี้เป็นอะไรคะนู่นน่ะ
อะไรก็เราจะเอานี้ให้เขาไป
ไข่อะไรไหมเนี่ยแม่แม่ไม่ไข่อะไร
โอ้ข้าวหลาม
ไข่ปลาหมึกลวกแล้ว
อู้ข้าวหลาม
แล้วจะทำอะไรกินอันเนี้ย
ก็จิ้มน้ำจิ้ม
โอ้น่ารักมากเลย
ไข่ปลาหมึกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดโอเค
น่ารักมากเลยนี่จะทำอะไรเนี่ย
จะไปทอดไข่เจ้า
ทอดไข่อ่ะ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 
ไหนลองชิมดูชิม
เจ้า
อันนี้ซื้ออะไร
ทอดไข่แล้วเปิดหน้าต่างให้หน่อยจ้า หน้าต่างเนี้ยโอ้ย
เบิดด้วยเหรอ
เปิดเปิดด้วยเปิดด้วยเดี๋ยวจะเข้าไปด้านโน้นอ่ะเดี๋ยวจะส่องดูทอดไข่เขาหน่อยจ้า
ไม่เขาไปทอดบ้านนู้น
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวดูซิสาวๆเขาทำอะไรกันเนี่ย สาวๆเพื่อนเราทำอะไรจ้า
ชอบตีชอบตี
โอ้โหวันนี้ชอบตี
เออ
ตีอะไรจ้า
ตีให้มันแตกให้มัน
ทอด
ตีให้มัน
ดิ้น
นู่นใช่ไหมไปทอดนู่นใช่ไหม
แตกแล้วไข่ที่บ้านได้ตีไหมเนี่ย
อ่า
ไข่ที่บ้านตีบ้างไหม
เดี๋ยวเอาเอา
เอาอะไร
ไข่ที่บ้านไม่ตีค่ะ
อ่ะไข่ที่บ้านไม่ได้ตีแต่มาตีไข่ที่นี่
เออ ใช
เอาอะไรไปอีก
่
เออสุดยอดเลยไม่มีใครตี
ไม่มีให้ตีแล้วไข่ที่บ้านอ่ะ
และไม่รู้จะตีไข่ของใครก็เลยมาตีไข่ที่นี่
เดี๋ยวมีข้าวเหนียวไปโน่นไหม
เออมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะทอดไข่กันนะคะ
นี่ข้าวเหนียวอีกอ่ะ
เอาข้าวเหนียวเพิ่มอีกหน่อย
สาวๆเพื่อนๆของเราทำกับข้าวเช้ากัน ที่บ่อฝ้ายหัวหินนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามา
เอาไป
มามามา
พักผ่อนกันนะคะ
ไป
ไปทอด
เราเตรียมอาหารเช้าปานเอาคนนี้สวยมากเลยสวยมากเลยจ้าโอ้โหน่า
เดี๋ยว ข้าวต้มแล้ว
แล้วข้าวต้มอยู่
รักที่สุดเลย
ข้าวต้มแล้วมันมีใส่อะไรบ้างไม่เห็น
นี่เอง
เช้า
เครื่องที่
นี่
นี้เราทำ
จะใส่
เครื่องมี
ข้าวต้มด้วยมีข้าวหลาม
เครื่องอะไรอยู่ตรงไหนอะ
ในถุงอะในถุงอะ
ด้วย ม
ไหนอะ
ี
ไหนอะ
ส้มตำ
นี่ไง
เดี๋ยวตอนนี้เป็นเมนูเฉด
อ่ามีเครื่องนี้แล้วมีอะไรอีก
เออแล้วก็มี
เมนูเด็ดเมนูเด็ดของเรา
มีอะไรอีกไหนไหนที่จะใส่อะก็ปลาหมึกปลาหมึกอะไรอยู่ไหน
เมนูเด็ดทอดไข่จ้า
เนี่ย นี่ทำไข่นี่ปลาหมึกอยู่นี่กุ้งอยู่นี่
โอ้นั่นข้าวต้มเหรอน่ะนี่ข้าวต้มข้าวต้มนะวันนี้เราทำอาหารหลายอย่างเลย
นี่
ข้าวเช้ากันนะคะเตรียมข้าวเช้ากัน
โอ้ต้องแกะกุ้งก่อนเนี่ย
เตรียมข้าวเช้ากันเดี๋ยวมาดูในครัวก็จะยุ่งอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวถ้า ใส่นี่ด้วยไข่ปลาหมึกด้วย
ดูแม่ครัวเราแต่ละคนนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย
แต่งตัวมาถ่ายรูปนะคะ
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยวันนี้แม่ครัว
อร่อยไม่อร่อยค่อยว่านะคะ
อ่าลองดูซิอ่าทอดไข่
เออชิมก่อนว่าอร่อยไหม
เตรียมทอดไข่ แล้วนี่อะไรกินอะไรน่ะ โอ้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มปลาหมึกมาทะเล
น้ำจิ้มปลาหมึก
แดงแล้วอันนี้จะกินข้าวต้มเปล่าๆเหรออันนี้เอากิน
เมื่อวานลงเล่นทะเลมาได้หอยกี่ตัวสี่ตัว
มันซื้อมาแค่สองอันแล้วมันไม่พอกันกินหรอกเราก็เลยทำข้าวต้มเครื่องเลย
ลงเล่นทะเล
ไม่แล้วอันนี้ใส่ในข้าวต้มเครื่องเหรอ
โอเคเลย
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ไม่ไม่ไม่ใส่
อืมก็ว่า
น่ารักน่ารักอะตีเข้าไปจะตีเข้าไปเลย
ตีค่ะ
ที่บ้านไม่มีไข่ตี
เนี่ยเราใส่กุ้ง
อัน
ก็มาตี
เราจะได้
นี้จะ
ที่นี่
แกะกุ้งนะ
อันนี้จะกินกับข้าวเหนียวนะคะ
แล้วก็ปลาหมึกเออ
อ่าโอเคนะคะ
เอาใช่แกะกุ้งแดง
ข้าวเหนียว
เราจะ
อ่ะ
จิ้มไข่ทอด
ทำไข่ทอดกัน
จะได้หั่นอันนี้ปลาหมึกใส่
เออ
อืม
เอาช่วยแกะกุ้งแดง
วันนี้แม่ครัวคนสวยแม่ครัวคนสวยนะคะ
เอานี้ใส่ด้วยไหม
ก็เขาบอกให้ใส่นี่ด้วยไง
เออใส่ด้วยก็ได้ไม่มีปัญหา
เห็นไหมเห็นไหม แต่ละคนนะสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ
ค่ะค่ะเอาแกะกุ้งให้เขาด้วย
เราได้มาพักผ่อนกัน เราก็สดชื่นประมาณนี้แหละนะคะสวเราสดชื่นประมาณนี้นะคะ
พี่แดงมาโอเคเดี๋ยวเอาแกะ
มาเที่ยวพักผ่อนตอนนี้รออะไรเอ่ยคะ
จะทำข้าวต้มค่ะ
แล้วแล้วทอดไข่ไปไหน
นู่นค่ะนู่นค่ะไปบ้านหลังนู้น
ทอดไข่ไปอยู่นู่นค่ะไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อยู่ตรงไหน
บ้านหลังนู่นค่ะ
ทอดไข่บ้านหลังโน้น
ค่ะ
จ้ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราต้องตามไปดูแล้วมั้งเนี่ย
ต้องตามไปดูค่ะเพราะของอร่อยอยู่ตรงนั้นด้วย
เอาเหรอ อ๋อแล้วนนท์ทำอะไรน่ะ
อันนี้หั่นปลาหมึกใส่ข้าวต้มค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเขาไปดูกันขอไปดูข้างหั่นปลาหมึกกัน
ค่ะ
ไปดูหั่นปลาหมึกกันดูคนสวยหั่นปลาหมึก
ค่ะ หั่นปลาหมึกใส่ข้าวต้ม
โอ้ปลาหมึกน่าทานมากๆแล้วแต่ข้าวต้มใช่ไหม
ค่ะ ค่ะข้าวต้มตอนเช้าค่ะ
ใส่ปลาหมึกใส่ข้าวต้มวันนี้เราจะทำข้าวต้ม
ค่ะ
ปลาหมึกกุ้ง
กุ้ง
กุ้งด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีไข่ปลาหมึกนี่ค่ะนี่ค่ะ
มีไข่ปลาหมึกเดี๋ยวเรามาดูซิ
มีไข่ปลาหมึกนี่ค่ะ
ไข่ปลาหมึกโอ้ นี่นะ
ค่ะเขาบอกว่าไข่เอ้ยไข่ปลาหมึกเนาะใช่
ไข่ปลาหมึกไม่ใช่ข้าวหลามเหรอ
ไข่ปลาหมึกค่ะ
ไหมไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก <laughs> ไข่ปลาหมึก
เพิ่งจะเคยกินเหมือนกันเลยเนี่ย
โอเคเลย
ไม่ไข่ปลาหมึกแบบเข้าปรุงแต่งไง
อ๋อเขาปรุง่แต่งไม่ได้ว่า
นี ไข่ปลาหมึกเขาปรุงแต่งนะคะ
ที่ ที่
อืม
เวลา
อันนี้เราจะทำข้าวต้ม
มีงานแล้วเขาไปขายนะแมว
อืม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 